ห้องน้ำโรงเรียนมีตั้งเยอะแยะ ทำไมนายต้องให้เรามาเข้าที่นี่ด้วยวะ
ก็มันใกล้ห้องเรียนพวกเราไง เอาน่าอย่าบ่นเดินๆไปเถอะ
หยุด นี่นายไม่รู้เหรอ ว่าเราเคยเจออะไรบ้าง เกี่ยวกับประสบการณ์การเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน
เจออะไรวะ
วันนั้นน่ะ เราไปเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน เราเจอกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เราไม่กล้าเข้าห้องน้ำโรงเรียนอีกต่อไป พูดแล้วขนลุกอยู่เลยว่า
แล้วนายเจออะไรวะ
ของเราน่ะ บอกเลยว่ามาทั้งตัวมาทั้งกลิ่น ภาพที่เราเห็นน่ะ แทบไม่กล้ามองอีกเลย วันนั้นน่ะ เรากินข้าวไม่อร่อยเลย
นี่พวกนายรู้ไหมว่าห้องน้ำของโรงเรียนเราอ่ะมันได้เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปไงวะ